You know that old place near the railway where we used to tag our names to belong somewhere. You know that old grove where we stood in a row, waiting to catch the other flag and hide our own. I see the old house, the one you had to pass to reach the golden yard of the forbidden land. I miss the old days, we found our own ways as we cruised through the streets.
อาคือเขาเขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกับพวกเราอีกแล้วครับ Chai Chin Chino วันนี้อยู่ที่ไหนอะ
เพื่อเก่งจริง อยู่ที่เขาแข่งกันเก็ตกัน
แข่งสเก็ตนะ วันนี้เรามาอยู่ที่ลานสเก็ตบอร์ด เกาะสมุย เขามีงานอะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรโรลเลอร์เบลดอะ การแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่รู้ว่าแข่งตรงไหนอะ อันนี้เป็นสนามซ้อมไหมอะ ไปเราเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าไป เขาน่าจะแข่งกันอยู่ข้างบน
Young, we are the sixteen sons of the lost and last generation. Always right or wrong, but it's
มาแต่งตัวกันเราในอุปกรณ์อยู่ไหน
ไม่มี
<laughs> อุปกรณ์ไม่ได้เอามาเหรอ โอ้โหนักกีฬาเยอะมากเลยนะมาจากไหนบ้างก็ไม่รู้นนไปฝั่งนู้นดีกว่าไป ครับ
อันนั้นเขาคืออะไรอันนั้นอ่ะ
สนามแข่งโรลเลอร์เบลด
ว่าอันนั้นอ่ะคืออะไรหลังคา ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จะเกิดเปล่า
นี่ ไม่ใช่ น้องจะเล่นไหมพรุ่งนี้เล่นไหมเดี๋ยวพ่อพารองเท้ามาด้วย โอเคนะ แข่งเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูพี่ๆเขาก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ชิโน่ลงแข่งด้วยนะครับ โอเคไหม ยังไม่ทันได้ดูเลยชิโน่หิวน้ำแล้วเดี๋ยวพาชิโน่ไปซื้อน้ำกัน น้องรอพ่อด้วย ไป
ไม่มีครับตรงนี้
นู่นเห็นไหมนักกีฬาเต็มหมดเลยนะ
ไม่ใช่
ไปเร็วๆเดินผ่านเร็วๆ โอ้นักกีฬาเยอะแยะเลย นี่นักกีฬามาจากไหน
ไม่ขอขอมีสำเนียงสำเนียง
ตอนนี้ระหว่างรอเขาแข่งนะครับออกมากินไอติมก่อน ชิโน่ชิโน่เหนื่อยอ่ะ นี่เรามาอยู่ในสนามแข่งแล้ว พี่ๆเขากำลังเตรียมจัดอุปกรณ์ ตอนนี้เด็กๆเริ่มจะแข่งแล้วฮะรอบคัดเลือกครับผม เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆตรงนั้นเห็นถึงจะมองเห็น มาแล้วครับ นักกีฬาตัวแทนเกาะสมุย ดูดูพี่เขาวอร์มอยู่เลยนะ
Ready.
โอ้โห นี่เร็วกว่า
สวยงามครับสวยงามคนต่อไปนะครับน้องโอปอนะครับวิชยานะครับจากกรุงเทพมหานคร
ชิโน่ปรบมือด้วยเลย ต่อไปน้องชิโน่ครับจากพิษณุโลก
Attention.
ท่าสวยท่าสวย
Ready.
มั่นใจมากพี่คนนี้
สวยงามครับโอ้โหเยี่ยมนะครับ โอปอนะครับผ่านไปแล้วคนต่อไปนะครับคารินนะครับนาไกนะฮะกาญจนบุรีนะครับผม
นี่พี่คนนี้ชิโน่รู้จักนี่ ใช่ไหม
สัญญาณนะครับ
อืม
Attention. Ready.
โอ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยตบมือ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 เป็นไงล่ะ
นะฮะเหรียญทองเหรียญทองเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับไปเอามาจาก
Ready.
สวยงามครับโอ้โหไม่เตะเลยนะฮะไม่เตะเลย คนต่อไปนะครับ เรื่อยๆเลยนะฮะ คนต่อไปนะครับ พิชยาธิดานะครับสีสว่างจากสงขลา สัญญาณครับ
ฮะ
จากที่ไหน
Attention.
ก็เดี๋ยวที่ก็กบมือนะ
เหลือ
Ready.
ไปแล้ว
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วสนุกแล้วครับสนุกแล้วครับ
เจอตบมือตบมือ
อันนี้คู่ชิงเมื่อสองเดือนที่แล้วใช่ไหมน้องออม คนต่อไป วิรัศาลังสีมาพิรัตน์นะครับ สัญญาณนะครับ
Attention. Ready.
โอเคผ่านไปนะครับ
ปทุมธานีนี่
สัญญาณครับ
Attention. Ready.
โอ้โห เร็วครับเร็วเลยนะฮะ
ตบมือตบมือ
เตะไปสองคนนะฮะ
ตบดีๆ
อยู่นะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ speed slalom นะฮะ โอเคนะฮะไม่ dis นะโอเค disqualify นะครับ disqualify
เราไปดูปลา
ชมชนกครับชมชนก
ไปดูปลาอะไรดูดูเขาดูเขาเก่ง
นครสวรรค์ส่งเข้าประกวด
โอ้พี่คนนี้มามาจากนครสวรรค์
คนนี้ติดตามในเฟซบ่อย สัญญาณครับ
Attention. Ready.
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดา โอ้โห ได้ยินว่า ห้าจุดห้า เดี๋ยวมาดูเวลาที่ ตามนะครับตามตามเซนเซอร์ดีกว่านะครับต่อไปนะครับเด็กหญิงธนยาธนยาวีครับ
Ready.
มา อืม
โอ้
อืม
จะไปไหน
อืมจะไปดูค่ะ
<laughs> ตบมือตบมือ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันชิโน่พรุ่งนี้
รอบสองนะครับรอบสอง กรรมการพร้อมนะครับ
เดี๋ยวคนคอยดูพรุ่งนี้
ไปดูปลา
คนแรกนะครับน้องนรินทร์ฮะนรินทร์
ไปดู
ไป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 
นรินทร์ไม่ต้องตื่น นรินทร์ยังงงๆอยู่เลยเนาะ
นี่น้องคนนี้น่าใช้เชียร์
ก็น้องนารินไง
น้องนาวิ
สัญญาณครับ
น้องเขาไปเล่นที่คุกตอนนั้น
Attention. Ready.
ไปเลย
เงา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  เงาเงา
โอ้โห นิดเดียวเองนิดนิดเดียวเองไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกลับมาซ้อมกันใหม่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ด้วยนะคะสวัสดีครับ บ๊ายบาย